มากินหมึกกระดองย่างกับผักสดๆ ริมทางกันครับ ดูน่ากินไหมทุกคน อุ้ย หมึกกระดองย่างกับกระเจี๊ยบสดๆ มา ทุกคน เอาทีเด็ดก่อนเลย นี่ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ โอ้โห พวงใหญ่ๆ โอ้ย จุ่มลงไป จุ่มลงไป กระเทียมดอง นี่ อ่อนๆ เลย อันนี้เพิ่งกิน <laughs> หมึกกระดองย่างกับผักกระถินข้างทาง มา ขอลองตัวบ้างนะครับ หูย แบบตัวใหญ่มาก อื้อหือ โอ้ย จุ่มไม่ได้ทุกคน <laughs> บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮาเข้าใจ เฮาเข้าใจ ราดลงไปเยิ้มๆ แล้วก็พับมัน ทุกคน มากินพร้อมกัน อื้อหือ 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 มา สดๆ เลย หวานจ๋อง หมึกก็หวาน ผักกระถินก็หวาน สุดยอด หมึกกระดองย่างกับผักไอตู่ โอ้โห อันนี้เป็นหนวดเล็กฮะทุกคน มา จี๊ดมากบอกเลย น้ำจิ้มแบบ มา มีใครมาเยี่ยวไว้ไหม <laughs> เด็ดมาก หมึกกระดองย่างกับมะเขือกรอบ จี๊ดจี๊ด โคตรจี๊ดเลย เดี๋ยว ขอเยิ้มๆ อีกนิดนึง มา อื้อหือ กรอบอ่อนมาก อื้อหือ แฮมดอง อื้อหือ โคตรฟิน บอกเลย เต็มเครื่อง